พี่เปเปอร์
ครับผม
ตบหรือจูบ
อุ้ยอุ้ยจูบจูบจูบ
โอเค สตางค์สตางค์
ครับ
ตบหรือจูบครับ
ผมโหดแล้ว ผมตบแล้ว
ตบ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 อ่ะตบตบตบ
ฉีกฉีก
ตบตบ
ฉีก
มึงตบกูก่อน โอเค
เออ
วินนี่วินนี่วินนี่ตบหรือจูบ
ตูด
ฮะ
ตูดหรือจบ
ไม่เอาตบหรือตูดเอ้ยไม่ใช่ตบตบหรือจูบ
จูบครับ
โอเค อะไรอะไรอะไรเอ้ยดัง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 
อืม
ตบจูบ
โดนจูบ
พี่ภวินครับ ตบหรือจูบครับ ตบหรือจูบ ผิดหวังมาก
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
เออ
น้องจุงครับ
ครับ
ตบหรือจูบครับ
ตบแล้วจูบครับ
ตบหรือจูบ
ตบแล้วจูบ อะไร อะไร
เอาคืนเหรอ